นี่ก็เป็นระยะเวลามากกว่า สาม ปีเข้าไปแล้ว หลังจากการเปิดตัวเกมกาชายอดนิยมอย่าง Genshin Impact ซึ่งในปัจจุบันทางตัวเกมเองก็ยังได้รับความนิยม และมีผู้เล่นมากมายที่ยังคงออกสำรวจและผจญภัยกันอย่างคับคั่ง เรียกได้ว่าผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ความนิยมของตัวเกมก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย แล้วอะไรกันที่ทำให้ความนิยมของเกม Genshin Impact ไม่เคยจะตกลงเลย และกลับกันมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นอีกคำถามที่มันน่าสนใจไม่น้อย และในวันนี้เองผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเองครับว่ามันคืออะไร Genshin Impact เกม Action RPG ในรูปแบบ Open World ซึ่งตัวเกมเองก็มีความน่าสนใจและน่าติดตามในหลาย ๆ ด้าน สร้างความตื่นตาตื่นใจและความอยากรู้อยากเห็นของผู้เล่นกันแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่มีการวาง story มาอย่างดี รวมไปถึงบทของตัวละครที่มีเอกลักษณ์ พวกเราจะเห็นเรื่องราวและตัวละครเหล่านี้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการผจญภัยมากมาย โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้ว่าด้วยโลกที่มีชื่อว่าเทวัตซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็จะมีพลังงานธาตุไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา เราจะได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่ออกตามหาพี่น้องฝาแฝดของตัวเอง พร้อมกับค้นหาคำตอบ เกี่ยวกับความลึกลับทั้งหมดจากเทพประจำธาตุทั้งเจ็ดนั่นก็เลยทำให้เราต้องถูกดึงเข้าไปพัวพันกับผู้คนและเรื่องราวต่างๆ มากมายตามสถานที่ที่เราได้ผ่านไป ซึ่งสำหรับคอเกมแอคชั่นแฟนตาซีผจญภัยแล้ว พล็อตเนื้อเรื่องแบบนี้ก็มีความคลาสสิกเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการวางโครงเรื่องและบทที่ดีพอก็เลยทำให้เรื่องราวในโลกเทวัตมีความน่าติดตามและไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบภารกิจ และ quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เพราะในแต่ละ quest ไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รอง มันก็จะมีความเชื่อมโยงถึงกันเสมอ ซึ่งนี่ก็ทำให้เราได้ทำความรู้จักกับตัวละครหรือว่า เอ็น พี ซี ภายในเกมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอ ประวัติและความเป็นมาต่างๆของตัวละครนั้นๆ ได้ช่วยเหลือชาวเมืองไปพร้อมกับการตามหาฝาแฝดที่หายไปของตัวเอง ผ่านมุมมองของตัวละครหลักของเรา ว่าสถานการณ์กำลังเป็นแบบไหน และเรากำลังผจญภัยอยู่แบบไหนนั่นเอง ด้วยเหตุผลนี้แหละ มันก็เลยให้ผู้เล่นสายเนื้อเรื่องหลายคนที่ติดตามและให้ความสนใจกับเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ช่วงเกมเปิด พวกเขาก็จะรู้สึกอินไปกับเนื้อเรื่องมากเป็นพิเศษ แน่นอนว่านี่ก็รวมไปถึงเหล่าผู้เล่นหน้าใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะในฐานะของคนที่เคยเล่นในช่วงแรกๆ และเลิกไปเมื่อเกือบ สอง ปี เห็นได้ชัดเลยว่าเนื้อเรื่องของตัวเกมมีการเดินหน้าไปอย่างมาก ทำให้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เล่นหรือติดตามมันมานานแล้ว แต่พอได้กลับมาเล่นตัวเกมก็ยังคงมีความแปลกใหม่ สดใหม่ให้ชวนติดตามอยู่เสมอ นอกจากนี้การออกแบบดีไซน์หลาย ๆ อย่างภายในเกมก็เป็นอีกเหตุผลอีกข้อ ที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนยังคงติดเกมนี้กันอย่างงอมแงม ไม่ว่าจะเป็นด้านของการออกแบบตัวละครภายในเกม ที่ทำออกมาได้ดีมาก จนเราต้องอวยกันเลยทีเดียว หลายคนที่เล่นเกมนี้อยู่ หรือเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานก็คงจะมี waifu สาวสวย หรือหนุ่มหล่อในดวงใจของตัวเองอยู่ภายในเกมกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และแน่นอนว่าในตอนนี้ Genshin Impact ก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามามากถึง แปดสิบ ตัวด้วยกัน ซึ่งทุกตัวล้วนมีลักษณะนิสัย การแต่งกาย ข้อบกพร่อง การใช้ชีวิต และความคิดเห็นต่อประเทศ กับตัวละครอื่นๆที่แตกต่างกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มสีสันและมิติให้กับตัวเกมเป็นอย่างมากสำหรับผมแล้วตำแหน่ง The Best ในใจก็ยังคงยกให้กับท่านพ่อ อเล็กชิโน เป็น Number One ไม่มีใครเทียบได้ เพราะนอกจากที่เธอจะเป็นตัว ดี พี เอส สุดโหดแล้ว ดีไซน์และเรื่องราวของเธอเองก็มีความน่าติดตามมากๆ ด้วยรูปลักษณ์ของสาวสวยสุดแสนจะเย็นชา ที่พร้อมจะปาดคอคุณได้ทุกเมื่อ บอกได้คำเดียวว่าโคตรจะถูกใจ นี่ยังไม่รวมถึงงานออกแบบเมือง และสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในเกมที่มีความผสมผสานเรื่องราวของวัฒนธรรมในแต่ละชาติบนโลกเข้าไปอีก นี่ยิ่งทำให้เมืองและประเทศแต่ละประเทศมีเอกลักษณ์และน่าติดตามเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นเมืองมอนสแตทเมืองแห่งลมที่เป็นประเทศซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า และมีสภาพอากาศที่มีลมแรงเกือบตลอดเวลา ถัดมาก็คือเมืองลีเย่ เมืองแห่งหินประเทศที่เน้นการค้าขาย ซึ่งมีหุบเขาล้อมรอบ ให้ผู้เล่นจอมโซนได้แวะปีนป่ายค้นหาสมบัติกันเยอะแยะมากมาย หรือจะเป็นเมืองแห่งสายฟ้า อย่างอินาซึมะ ประเทศหมู่เกาะที่แยกตัวออกมาอย่างโดดเดี่ยว ที่มีไวฟูสุดน่ารักในดวงใจของใครหลายคน อย่างไรเดนโชกุน และก็ซูเมรุ ประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีทั้งป่าไม้ดิบชื้นกับทะเลทรายล้อมรอบ และล่าสุดก็เป็นเมืองอย่างฟอนเทน เมืองที่โอบล้อมไปด้วยแม่น้ำ ทะเลสาบ และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าประเทศอื่น แล้วถ้าต้องพูดถึงเมืองและประเทศต่างๆภายในเกมแล้ว เราก็คงต้องมาพูดถึงเรื่องของแผนที่และการสำรวจที่มีอยู่กันบ้าง แน่นอนว่า Genshin Impact ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เป็นพิเศษ ในแต่ละแผนที่ก็จะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไป และก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และก็ยังมีเรื่องราวที่ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศหรือเมืองนั้นๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้มีโอกาสตามหาและสืบสวนเรื่องราวทั้งหมด บางทีเพื่อนๆอาจจะเจอปริศนาอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวเกมก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีพื้นที่ย่อยอื่นๆอีกมากมายที่เปิดให้ผู้เล่นได้เดินทางออกสำรวจด้วยตัวเอง ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีประวัติความเป็นมา แถมยังมีหนังสือเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต บวกกับแลนด์มาร์คสุดอลังการ ที่น่าสนใจแอบซ่อนมากมายในแผนที่ ส่งผลทำให้ World Building ของเกมนี้ ถือได้ว่าเป็นจุดที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งจุดพวกนี้นั่นแหละที่ทำให้ตัวเกมยังคงมีความน่าสนใจ และมีผู้เล่นยังคงถวายดวงใจ และเล่นมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่กลัวจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องของเกม ทางเราก็บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงไปนะครับ เพราะนอกจากตัวเกมจะออกแบบดีไซน์เมือง และก็ตัวละครออกมาอย่างดีแล้ว พวกเขาก็ยังให้ความสำคัญในด้านเสียงมาก พอๆกับองค์ประกอบอื่นๆเลยด้วยซ้ำ เพราะปัจจุบันมีเสียงพากย์คุณภาพสูงถึง สี่ ภาษาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ จีน เกาหลี และก็ญี่ปุ่น ซึ่งเสียงพากย์เหล่านี้ก็ถูกพากย์โดยกลุ่มนักพากย์ระดับมืออาชีพกันทั้งนั้นด้วยดีไซน์ภาพที่สวยงาม ไหนจะมีตัวละครสุดแจ่มแมว บวกกับเสียงพากย์ที่ได้อารมณ์ ทำให้เวลาที่คุณเล่นนั้น รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังนั่งดูอนิเมะดีๆสักเรื่องหนึ่งอยู่ แถมระบบภาษาภายในเกมเองก็มีให้เลือกหลากหลายมาก แน่นอนว่ารวมไปถึงภาษาไทยบ้านเราด้วยนั่นเอง ซึ่งองค์ประกอบนี้เองก็ทำให้ผู้เล่นหลายคนนั้นเข้าใจเนื้อเรื่องและระบบต่างๆที่มีอยู่ภายในเกมได้เป็นอย่างดี หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ ตัวเพื่อนๆก็สามารถออกผจญภัยไปในโลกของตัวเกมได้อย่างอิสระ อย่างที่เราบอกไปทีมงานให้ความสำคัญกับแผนที่ภายในเกมเป็นพิเศษ เพื่อนๆสามารถเลือกและ create การเล่นของตัวเองได้ตามใจชอบ ออกตะลุยไล่ตบบอสทุกตัวที่มีอยู่ในแผนที่ ฟาร์มของมาอัปเกรดตัวละคร เพื่อทำให้ตัวของคุณกลายเป็นนักผจญภัยระดับพระเจ้า ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร ในเกมนี้ก็มีเสิร์ฟให้แทบทั้งหมด และก็ไม่ต้องกลัวว่าทรัพยากรภายในเกมของคุณจะถูกคนอื่นแย่งไป เพราะเกมนี้เนี่ยเน้นเล่นกันแบบสบายๆ โดยไม่ต้องไปวิ่งแข่งหรือยืนรอแย่งบอสกับชาวบ้าน เพื่อนๆสามารถวิ่งหาของเดินตีมอนเพลินๆบุกแคมป์มอนทุกแคมป์ที่เจอ เล่นคนเดียวก็ได้ หรือถ้าใครเกิดเหงาอยากเล่นกับเพื่อนขึ้นมา ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน จะนั่งเล่นในเวลางาน หรือว่าหลังเลิกงานก็ได้ ชิลๆไม่ต้องเครียด เล่นเกมอื่นแพ้มา ก็มาเดินเล่นฟังเพลงพักผ่อน ในเกมนี้แทนได้แบบโคตรจะสบายๆ เพราะเพลงประกอบของเกมนี้เองเนี่ยก็ทำออกมาดีมาก เดินเชือดมอนฟังเพลงกันเพลินๆตลอดทั้งการเล่นก็ยังได้ ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ตัวเกมเพิ่งถูกปล่อยออกมา ปัจจุบัน Genshin Impact ก็ลากยาวเข้ามาสู่ปีที่ สี่ กันแล้ว แต่ทางตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร แผนที่ และก็เนื้อเรื่องใหม่ๆ ที่ยังคงมีความน่าติดตามอยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้ประเทศและเมืองที่อยู่ภายในตัวเกมก็ถูกอัปเดตเข้ามาเกือบทั้งหมดแล้ว ในที่นี้เราจะพูดถึงเมืองที่ยังคงเหลืออยู่ และอาจจะเข้ามาในอนาคต อย่างเมืองแห่งไฟหรือเมืองแห่งมังกร อย่างนัตแลนด์นั่นเอง ถ้าต้องพูดถึงเมืองแห่งไฟ เราจะรู้แค่ว่าพวกเขามีเทพเจ้าที่ชื่นชอบในการทำสงครามที่มีชื่อว่ามูราต้า ซึ่งเนื้อหาและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเมืองนี้เนี่ยมันก็มีน้อยออกมากๆ และถูกพูดถึงแค่ในฉบับ comic ของเกมเท่านั้น แต่หลายคนเองก็เปรียบเทียบภาพของเทพมูราต้าที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวละครธาตุไฟที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ล้วนต้องมีอยู่ในปาร์ตี้ ซึ่งนั่นก็คือเบนเนตมีการคาดเดาว่าเมืองแห่งไฟนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวละครอย่างเบนเนตและเขาเองจะใช่เทพแห่งไฟหรือเปล่า ทางเราก็ยังสงสัยและไม่กล้าฟันธงด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตามแผนที่ของเมืองแห่งไฟ ถ้าให้เดาก็คงจะใหญ่เบิ่มมากพอดู แถมในเมืองแห่งไฟนั้นก็ยังมีการพูดถึงมังกรเป็นพิเศษอีกด้วย บางทีหลังจากที่แผนที่เปิดออกมาแล้ว เราอาจจะได้ไปซัดหน้ากับมังกรกันแบบจัดเต็มเลยก็ได้ หรืออาจจะได้ขี่มังกรภายในเกมเหมือนกับในช่วงแรกของเมืองลมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เองก็จะยิ่งเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวเกมมีความน่าสนใจมากขึ้น เพราะมีพื้นที่สำรวจเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย รวมถึงเนื้อเรื่องและกิมมิคใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคต นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่อื่นๆอีกสองที่ที่ได้มีการกล่าวถึงในเกม ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ทางทีมงานจะทำการอัปเดตมาให้กลุ่มนักผจญภัยซุกซนและหลงใหลในเรื่องราวได้วิ่งเข้าไปสำรวจกันในอนาคตหนึ่งในนั้นก็คือคานเรีย เมืองสำคัญของเกมนี้ และมีการปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งเป็นเมืองที่ล่มสลายไปแล้วเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน นอกจากนี้ตัวผู้เล่นเองก็ยังได้เห็นวันที่เมืองล่มสลายไปแล้วด้วยตาตัวเอง มีการคาดเดากันว่าคานเรียอาจจะเป็นเมืองสุดท้ายที่นักผจญภัยอย่างเราจะได้ไปสำรวจ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตละครับว่า เรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยไปทิศทางไหนกันแน่ นี่ยังไม่รวมถึงสถานที่ที่เรียกว่าเซเลสเทียที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้า เจ้านี่คือพื้นที่ปริศนาสุดลึกลับมากที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ไม่รู้ว่าในอนาคตเหล่าผู้เล่นอย่างพวกเราจะได้มีโอกาสขึ้นไปสำรวจบนนั้นกันหรือเปล่า ยังไม่พอเนื้อเรื่องของตัวเกมก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เริ่มจะเข้มข้นและดุเดือดเป็นอย่างมาก ในปีที่แล้วผู้เล่นหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของฝาแฝดของเรา ที่เริ่มมีการเปิดเผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แผนการสุดสำคัญ ซึ่งแฝดที่เราออกตามหาแต่ต้นเกมที่ถูกริเริ่มและดำเนินมาได้จนถึงตอนนี้ มันก็สร้าง Impact ที่หนักมากสำหรับเนื้อเรื่องไม่น้อย เพราะสเกลพลังของตัวละครภายในเกมตอนนี้ มันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ความลึกลับและผู้ที่เกี่ยวข้องมากมาย ก็เริ่มโผล่ออกมากันแล้ว ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องในปีนี้ก็ต้องน่าจะฟันธงได้เลยว่าจะยิ่งดุเด็ดเผ็ดมันมากกว่าปีที่แล้วอย่างไม่ต้องสงสัย รู้กันแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยิ่งทำเอาลุ้นกันตัวโก่งเลยล่ะครับว่า ในอนาคตเนื้อเรื่องของเกม Genshin จะไปทิศทางไหนกันแน่ สรุปแล้วถึงแม้ว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการมาเป็นระยะเวลามากกว่า สาม ปี และกำลังจะย่างเข้าสู่ปีที่ สี่ แต่ทางตัวเกมก็ไม่ได้ดูเก่าเลยแม้แต่น้อย ยังคงมีการอัปเดตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา ในแง่ของพื้นฐานของเกม Action RPG Open World แบบอนิเมะสุดเจ๋งแจ๋ว ก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างดี การขยันอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ๆ ให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกอยู่เสมอ มันก็ไม่แปลกเลยที่ Genshin จะยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะต้องผ่านกาลเวลามามากแค่ไหนก็ตาม มาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากจะสัมผัสกับประสบการณ์สุดเพลิดเพลินไปกับ Genshin Impact ออกผจญภัยและสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับแห่งนี้ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เพราะตอนนี้เรื่องราวและระบบต่างๆภายในตัวเกม เริ่มจะมีการอัปเดตให้มันยิ่งมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Link Download เนี่ยก็อยู่ใน description อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ